เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมมาชี้เป้าที่แปลงสวยท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับแปลงนี้บรรยากาศดีมากเลยวิวภูเขาติดลำคลองด้วย มีน้ำให้ใช้ตลอดทั้งปีครับไม่ต้องกลัวขาดแคลนดึงน้ำมาใช้ได้ตลอดทำสวนทำนาทำไร่ปลูกบ้านได้สบาย มีเพื่อนบ้านนะครับน้ำไฟเข้าถึงโฉนดคุดแดงติดทางสาธารณประโยชน์หน้าแปลงนะครับ สวยๆครับรอบๆก็ทำนากันบรรยากาศดีแน่นอน ห่างจากอ่างเก็บน้ำลำคลองโบสถ์แค่800 เมตรเท่านั้นเองไม่ต้องกลัวขาดแคลนครับวิวสวยต้นตาลต้นไม้ภูเขา มีเพื่อนบ้านครับไม่เปลี่ยวไม่น่ากลัว เย็นร่มรื่นสบายเลยครับ ราคาตารางวาละ 3,750 บาทนะครับ มีเนื้อที่3ไร่โฉนดคุดแดง ก็เจ้าของเสนอขายในราคาไร่ละ 1,500,000 บาทครับพื้นที่3ไร่ท่านใดสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจให้ก่อนครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองอยู่อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกครับไม่ไกลแหล่งความเจริญไม่ไกลตลาดไม่ไกลร้านค้าอำเภอเมืองครับห่างตัวเมืองนครนายกแค่6 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของโดยตรงได้เลยนะครับเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย ทางเราก็เพียงมาชี้เป้าให้เลือกซื้อกันเท่านั้นไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับสนใจติดต่อเจ้าของได้ คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ